บายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ FC เบิดทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามน้องคำพี่น้องเอ้ย กล้องมันคือเป็นแนวนี้เนาะ เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องคำตลอดมาเนาะ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อ ขอขอบคุณ FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ ป้าลุงทุกท่านเด้อ ที่คอยให้กำลังใจน้องคำเนาะ ในจุดนี้แล้วก็จุดเริ่มต้นพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ อากาศพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่อยากเว้า ลมแฮงแฮง พาคนน้อยลงมาหว่างค่ำนี่ แล้วก็หาย่านเพิ่นบ่สบายเนาะ น้องไอคิวนั่นแหละ คนบ่เป็นตาฮักดอกพี่น้องเอ้ย ยังน้อยอยู่ <laughs> กำลังเริ่มสิอ้วน พ่อเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าว เพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดซอยดอกเนาะ เพิ่นก็ผู้เดียว หลายเวียกหลายงาน พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หลายเวียกหลายงานอยู่ หมาน้องคำมันเป็นตาเอา ลมๆ แบบสิพี่น้อง หน้าสดเด้อนี่ หน้าบ่ได้ทาอิหยังเลย เพิ่นก็เมือเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเพิ่นเนาะ เกี่ยวข้าวซอยละสาวบ่ คือสิแม่นนี่แหละ เฮาก็หักแล้ว แล้วยังแต่มัด ลมแฮงพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนานผักแม่จืดเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งเมื่อวานนี่ มันยังออกยังบ่เบิดพี่น้อง ป้า มื้อนี้ก็ออกหลายแท้ ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาพามาเบิ่งเมื่อวานนี่ ออกงอกน้อยเดียว มามื้อนี้ออกหลาย ออกอีกจักหน่อยนี่เพิ่นก็สิเอาฝุ่น หรือว่าเอาฝุ่นคอกอันนั้นเนาะมาใส่ ลมแฮงแฮง ยามตอนแลงๆ นี่พี่น้อง แตกเหอะเบิดอันนี้ สงสัยเพิ่นหดน้ำมาเช้านี่ หากมันอยากแห้งเนาะ ลมแฮงแฮง อากาศเปลี่ยนแปลง คนเฮาก็อยากเป็นหวัดเป็นไข้ตามฤดูกาลหั้นแหละเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งช่างก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้ว ข้าวคนน้อยแล่น แล่นไปแล่นมาอยู่ แล่นไปแล่นมาอยู่ เฮาก็ได้ เฮาสิมาเบิ่งอันพ่อน้องบิวเนาะ เพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้ว ว่าเพิ่นเป็นคนดุได้ แต่อยู่เฮือนเพิ่น เพิ่นก็ดุอยู่แล้ว เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ อยู่เฮือนเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเฮือน เพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แถวไร่แถวนาเพิ่น เพิ่นเป็นคนดุ พี่น้องเอ้ย
ช่วงเวลาเฮาดำ
ป้า พ่อน้องบิว ค่ำแล้วได้นี่เนาะ ค่ำแล้วได้พ่อน้องบิวเอ้ย
โอทีพี่น้อง โอทีมื้อนี้
เฮ็ดโอทีเลยบ่ ใครแต่นอนเฮือนมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ออกไป
แม่น อาบน้ำโลดอยู่ในห้องน้ำนี่ แม่น สามคนเพิ่นนี่ เพิ่นสิ
หัวหน้าทีมงานเฮามันบ่ได้เลยพี่น้อง
ทีมงานเฮาบ่ไหวแล้วบ่ เป็นนำสุขภาพเฮาบางทีกะเนาะ มันบ่เกี่ยวกับยา บางทีสุขภาพเฮาเฮ็ดเวียกหนักมาแต่ก่อนแล้วมันสิมาตอนนี้แล้วยามันสิสมัครกับกะโตเฮาหั้นเด้
เพื่อสิปรับภูมิเข้ากับภูมิทางการในร่างกายของเฮา แม่น วัคซีนตัวนี้มันกะอันนั้นคือว่าแล้วแพทย์มันสิเข้าไปได้ คือเฮ็ดให้มันสมส่วนคือเก่า มันก็ใช้เวลาเหิงหน่อยหนึ่ง ประมาณ แม่น พี่น้องเอ้ย
เปิดไฟสองดอกเลย ย่านเพิ่นบ่เห็นหุง เพราะมันค่ำแล้วเพิ่นก็พาอยากให้มันปูนมันเบิด เพิ่นก็พาอยากให้ปูนมันเบิดเนาะ แล้วเบิดปูนนี่ก็พากันไปอาบน้ำได้เนาะ เพราะว่ามันค่ำ อากาศมันก็เริ่มเย็นแล้ว
หลักการก็เขาสั่งแต่น้อยๆ ก็ห้ามถิ่มปูนและสารทรายก็เคลียร์ให้หมด สิทำสุดท้ายก็ตาม ต้องให้
แม่น แม่น
สำเฮาก็ไว้เนาะ เพราะว่า
โดย
ไว้ก็ต้องอ่านเบิ่งว่า
ก็ไวเติบได้ เฮาว่าสิเฮ็ดสูงเติบเลยได้นี่นะ พอดีแหละสิไว้เวียนไว้รถจักรนำ ให้มันพอดีมันสูงจักหน่อยหั้นนะ
แม่นแหละ
เฮาก็ระแวงอยู่ บ่มีฮอดบ่อนรถไว้รถจักร
แล้วคือก็มาในตลาดเลยจบเลย
แม่น รถก็มีน้ำคันเถอะ น้ำคันของน้องนัด
ต้องเสียหายมาก็โอ้ย
แม่น เบิดน่ะก็บ่ได้ขี่แล้ว
คันหนึ่งก็ได้ง่าย
เบิดน่ะก็สิบ่ได้ขี่แล้วเนาะ รถมีดำคันก็เที่ยวระแวงอยู่ในกลางคืนนั่นก็ได้ <laughs> ย่านหมามันบ่เห่าเด้
แม่น
ย่านนะเฮาก็เนาะ เพราะว่ากลางป่างอยู่เฮือนก็ได้ เพิ่นก็พยายามก่อเฮ็ดแบบละเอียด เพิ่นก็เฮ็ดให้คักพี่น้องเอ้ย ติชมบ่ได้เลย ติบ่ได้เลย มีแต่ได้แต่ชมอย่างเดียว <laughs> เพิ่นเฮ็ดละเอียดเลย ก็แม่นแหละ ดินบล็อกนี่เพิ่นยันเฮ็ดแล้วเป็นแผงแล้วปานนี้
แม่นแหละ ดินบล็อกมันจะได้หลายกว่ากัน
แม่น
เพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่
โอ้
อันนี้ก้อนน้อย นานขึ้นแน่
ตอนค่ำๆ เด้อพี่น้อง ตอนนี้นะ 5 โมงแลงจัก 5 โมงแลงนี่แหละเนาะ น่าสิได้ กล้องเฮาก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ กล้องราคาบ่แพง ก็แบบๆ มับๆ เพิ่นก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วเพิ่นก็ฟ้าวเนาะ ฟ้าวไปเฮ็ดนาแซงแหน่ เผื่อเพิ่นกลับมาอีก เพิ่นก็สิได้มาสาบบ่จัก หรือแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ารอผลต่อไปเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดแหน่ แม่น ว่าสิเป็นแนวใดต่อไปเนาะ พ่อน้องบิวสิมีคู่ก็บ่จักแล้ว
แต่จังใดจังใดก็ต้อง
<laughs>
กลับคืนมาเฮ็ดงาน
แม่น
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดย แม่นแล้ว
ว่าบ่ สิบ่ให้กลับนำบ่
อันนี้อ้ายหล้าพี่น้อง
กลับมาที่ไหนปะกันเลย
เฮาไป เฮาคือบ่ เฮาบ่เห็นจังได๋เฮาไปน่ะ อ้ายหล้าเจ้าเฮ็ดเฮือนอันบ่าวต่ายน่ะตะวะ
แม่นแล้ว
บ่
ไปเฮ็ดถอยที่แล้ว
โอ้ โอ้ แม่น มันก็หลายเวียกหลายงาน แม่น ว่างๆก็มาช่วยกันเนาะ หนาวมานี่หลายมื้อแล้วเด้นี่ยังบ่เซาอยู่ ปกติสิเอาคนน้อยมาผูก มาใส่เปลไว้ พอได้แล่นเฮ็ดเวียกซ่อยแม่ใหญ่จื้นแหน่ บัดเดี๋ยวนี้หนาวแฮงแล้วก็เลยบ่ได้เอาลงมา ลมแฮงโพด ไปขี่รถแถวสายทางน่ะ ขี่รถอันแถวปากทางหั้นเด้ ทางดำน่ะ รถน่ะจนสิปิวเข้าติดรถใหญ่เขา
มันลมพัด มันดีไปใส่เนาะ
แม่น ลมแฮงๆ วืดวัดวืดวัดอยู่แล้ว เร่งไวก็บ่ได้ ได้แต่ซาว เพราะว่ารถใหญ่เข้ามาบ่ได้น่ะ โอ้ย
คันบ่ใส่กระนอกแน่ โอ้ย จนขี้มูกใสย้อยพุ่นล่ะพี่น้อง
แม่น <laughs> โพดโพได้ จักเพิ่นว่าสิฮอดวันที่ 16 บ่ เพิ่นว่ามันจั่งสิเซานี่ ไผฝันหยังก็บอกแหน่เด้อ ไปนอนเถียงนาหรือว่ามานอนเฮือนแม่น้องอาเนยใหม่ๆนั่น ฝันหยังก็บอกแหน่เด้อพ่อน้องบิว <laughs> พอสิได้ซื้อเนาะ พอสิได้ซื้อหวยลองเบิ่งหั้นนะ เฮาก็ยังบ่ได้ซื้อมาแต่ดนนะ
ปกติเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้สิว่าแบบมี
จัก 5 บาท 10 บาท
หยังเลย
อ๋อ
แม่ดองก็มื้อเช้าก็สิมาแต่เช้า
แม่ดองไส
อยู่เมือบ้านแม่น้องกิ๊กบ่ พ่อใหญ่สิเมือจอดอยู่ดองไส
ในดองมิ่งบ่ ในดองหญ้าแม่น้องแก้มบุ๋มบ่
เออ แม่น้องแก้มบุ๋มบ่ เออ
เออ ยังลูก สงสัยอยู่ ค่ำแล้ว ทางอันพ่อน้องเดือนบัดสิมืดๆ เพิ่นเห็นหุ่งอยู่บ่เนาะ เห็นอยู่ดอกเนาะ จักหน่อยก็ปูนเบิดแหละ เพิ่นก็ยิ้มอยู่แจ้คือกันเด้อ เพิ่นก็ได้ เฮาคิดว่าเพิ่นสิฟ้าวเฮ็ด เพิ่นก็ยิ้มคือกัน เพิ่นก็
บ่ให้ซีเรียสพี่น้อง
แม่น มีแต่คนยิ้มพี่น้องเอ้ย ทั้งยิ้มทั้งใจดี แล้วก็เฮ็ดไวพี่น้อง ไผอยากได้ไปเฮ็ดงานต่อนี่ก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ <laughs> คอมเมนต์มาได้เลย บ่ให้เพิ่นเมือบ้านพี่น้องเอ้ย ต่อเนื่องไปเลยๆ นานแล้วว่า คิดฮอดได้นี่เนาะ
โอ้ย คิดฮอดลูก คิดฮอดเมียเบิดตัว
<laughs>
เฮาก็บ่ว่าดอก อยู่ได้ดอก เราจะบ่ว่ากันเจ้าเลย
แม่น เฮาหยอกว่าหัวเพิ่น ค่ำยามแลงนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แฮ่งเย็นเข้าเรื่อยๆ แล้ว คนน้อยก็แฮ่งไห้กลางคืน อากาศแฮ่งหนาว <laughs> พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สมมาพาควร สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคำแหน่เด้อพี่น้อง เบิดทุกท่าน เบิดสุผู้สุคนเนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกล สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ไปประชุม